วันอังคารที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2550 เป็นการบรรยายธรรมเรื่องมิลินทปัญหา เป็นปัญหาที่ 8 สุริยังคะปัญหา ปัญหาที่ 9 สักกังคะปัญหา และปัญหาที่ 10 จักรวัตติงคะปัญหา ในวรรคที่ 3 ปัทวีวรรค ในการที่ 6 โอปมะกถาปัญหา บรรยายโดยท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์
ขอสวัสดีท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน ถึงหน้าไหนแล้ว 401 ปัญหาเกี่ยวกับองค์แห่งพระอาทิตย์ มีตั้ง7องค์เนี่ย ได้ว่ามาตามลำดับ วันนี้ ดูเหมือนจะเป็นองค์สุดท้าย จะไม่ลีลาแล้วนะเอาเลย <laughs> ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่ง พระอาทิตย์ย่อมส่องสิ่งที่ดีและเลวให้ปรากฏฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็พึงยังโลกียธรรมและโลกุตรธรรมคืออินทรีย์พละโพชฌงค์สติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทให้ปรากฏฉะนั้นเหมือนกัน นะท่านกล่าวถึงโพธิปักขิยธรรม แปลว่าธรรมอันเป็นฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้มาเป็นตัวอย่างเพียงบางอย่างเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนับไปก็จะไม่ครบ37หรอก ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่7แห่งพระอาทิตย์ที่พึงถือเอา หมายความว่าพระอาทิตย์พอโผล่ขึ้นมา ก็ส่อง ให้เห็นสิ่งที่นับว่าดีนับว่าเลว ให้ปรากฏแก่สายตาของชนทั้งหลาย ข้อนี้ฉันใด พระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็จะ ยังแสงสว่างคือปัญญา ยังโลกียธรรมและโลกุตรธรรม อันเป็นฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้นั้นให้ปรากฏ หมวดธรรมเหล่านั้นอันเป็นฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้นั้นก็มีอินทรีย์เป็นต้นนะ อินทรีย์ในที่นี้ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์นั่นแหละ อบรมจนมีกำลังขึ้น จนกระทั่งครอบงำธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ได้ ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ไม่อาจจะสร้างความหวั่นไหวได้แล้วก็เรียกว่าภาระไป ภาระก็มีเกิดกำลังนั่นเอง โพชฌงค์ องค์แห่ง ภิกษุผู้ตรัสรู้เขาเรียกว่าโพชฌงค์ มีเจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ สติปัฏฐาน สติที่เข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์สี่อย่างมีกายเป็นต้นคือกายเวทนาจิตธรรม เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานก็เป็นชื่อของความเพียรนั่นเอง ที่เป็นไปในกิจสี่อย่าง คือ 1. ทำอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น 2. ละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หมดไป 3. ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. ทำกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้อธิบายนะท่านดูยังไงท่านก็ไม่เจอหรอก <laughs> อิทธิบาท บาทคือเหตุแห่งความสำเร็จ แต่ทางสมถะก็คือฌานทางวิปัสสนาก็คือมรรคผล มีสี่เหมือนกัน ฉันทะวิริยะจิตวิมังสาฉันทิฏฐิบาทวิริยติบาทจิตติบาท วิมังสิทธิบาท พอสร้างปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ยังโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม เหล่านี้นั่นแหละให้ปรากฏ ฉันนั้นเหมือนกัน อินทรีย์ เป็นต้นนะครับ ทีแรกก็ยังเป็นโลกีอยู่ในคราวที่พระโยคาวจร ปรารภวิปัสสนา ธรรมที่เป็นอินทรีย์เป็นต้นเหล่านี้นั่นแหละ พอปฏิบัติไปอบรมไปถึงพระนิพพานกระทำพระนิพพานให้แจ้งเมื่อไหร่ก็เป็นนั้นถึงความเป็นโลกุตระ ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่เจ็ดแห่งพระอาทิตย์ที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรพระวังคีสะเถระ ได้พาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า ยะถาปิสุริโย อุทยันโตรูปังทัสเสติปานินางเป็นต้น แปลว่าเปรียบเหมือนว่าพระอาทิตย์พอโผล่ขึ้นก็ส่องรูปทั้งสะอาด และไม่สะอาดคือดีและเลวนั่นเองอ๋อนี่ มาขยาย อยู่แล้วนะครับ ทั้งดีและเลวให้ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลายฉันใด ภิกษุผู้ทรงธรรมก็ย่อมยังชนผู้ถูกอวิชชาปิดบังให้มองเห็นหนทาง มีอย่างต่างๆกันดุจพระอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นฉันนั้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ท่านพูดเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องสืบต่ออายุพระศาสนาก่อนต่อไป โดยจาริกไปแสดงธรรม โปรดคนทั้งหลาย ทำให้คนเหล่านั้นเกิดแสงสว่างคือปัญญาขจัดอวิชชาที่ปิดบัง ทำให้มองไม่เห็นหนทางนั้นออกไป คราวนี้ก็มองเห็นหนทางทั้งหลายชัดเจน ว่าทางนี้ไปสู่ทุกขติ ทางนี้ไปสู่กามสุคติ ทางนี้ไปสู่รูปภพทางนี้ไปสู่อรูปภพทางนี้ไปสู่พระนิพพาน คนทั้งหลายได้ยินได้ฟังคำของพระอรหันต์ ความมืดบอดที่เคยมีอยู่ ซึ่งไม่ทราบว่า เขาไปอบายกันเพราะทำกรรมอะไร อะไรเป็นหนทางไปอบายอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้เมื่อได้ฟังธรรมเกิดปัญญาดีแล้วก็เข้าใจ รู้ขึ้นมา อยากจะถามสักหน่อยนะ หนทางไปสู่ทุกขตินี่คืออะไร อะไรคือหนทางไปสู่ทุกขติ มาแม้ตอบพร้อมเพรียงกันดีจริงเลยนะครับ หายเหนื่อยเลย <laughs> ถ้าหนทางไปสู่กามสุคติล่ะ ฟังให้ดีนะไม่ใช่ถามว่า หนทางไปสู่สุคติไม่ได้ถามอย่างนี้หนทางไปสู่กามสุคติ
บุญกิริยาวัตถุ
ฮะ
บุญกิริยา
บุญกิริยาวัตถุ10หรือว่าถ้าจะตอบให้สั้นกว่านั้นกามาวจรกุศลกรรมอย่างนี้ก็ได้ ถ้าหนทางไปสู่รูปภพ รูปาวจรฌาน รูปาวจรกุศลนะครับ ไปสู่อรูปภพก็อรูปาวจรกุศล หนทางไปสู่พระนิพพานคราวนี้ อึ้งอึ้งทำเป็นอึ้ง <laughs> หนทางไปสู่พระนิพพานคือพระอริยมรรค อันมีองค์8ถ้าจะพูดสติปัฏฐานต้องเหน็บอย่างนี้ว่า อันมีสติปัฏฐานสี่เป็นเบื้องต้น เพราะว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นทางก็จริงแต่เป็นปลายทาง ต้นทางคือสติปัฏฐานสี่ นี่คือ ปัญหาที่8นะครับ
พูดว่าเป็นผลได้ไหมอาจารย์คะ มรรคนะพูดว่าเป็นผลแล้วสติปัฏฐาน
ไม่ใช่มรรคยังไม่ได้เป็นผลมรรคกำลังทำกิเลสตอนถึงนิพพานตัด นะถ้าผลนะตอน กิจเกี่ยวกับการละกิเลสต้องเสร็จสรรพแล้วถึงจะเป็นผล อันนี้กำลังพันตูอยู่กับกิเลส <laughs> ขณะจิตเดียวนะ ละกิเลสได้เด็ดขาดเป็นสมุจเฉท ต่อไปเป็นปัญหาที่9สักกังคะปัญหา เดี๋ยวถามท่านทั้งหลายสักนิดนึงนะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอริยสัจสี่ มีทุกข์เป็นต้น ทุกข์ตรัสไว้ว่า ชาติความเกิดชราความแก่พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะความตาย ความประจวบกับสิ่งที่เกลียด ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักอย่างนี้เป็นต้น และก็มาแสดงโดยย่อว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อยากจะถามท่านทั้งหลายสักเล็กน้อย ว่า เมื่อตรัสต่อไปว่า สมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์คือตัณหา ตัณหานั่นเองเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ตัณหาความอยาก ตัณหาความอยากอยากอะไร อยากมีอยากเป็น ถ้าไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็เป็นอันนั้นไม่เป็นตัณหา อยากอะไร สิ่งที่ตัณหาอยากที่นอกเหนือไปจากอุปาทานขันธ์นั้นมันมีไหม มีไหม สิ่งที่ตัณหาอยากที่ตัณหาต้องการ
กามคุณได้ไหมคะ
ฮะ
กามคุณ
กามคุณพ้นไปจากอุปาทานขันธ์เลย
ไม่พ้นอาจารย์บอกว่าไม่พ้น
ถ้าไม่พ้นก็ตัณหาอยากได้ทุกข์ เพราะอุปาทานขันธ์นั้นเป็นทุกข์
ไม่ใช่
อ่ะ อย่าเอายังไง
ตัณหายังไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ เขาไม่รู้ว่าเป็นทุกข์เขาถึงก็เลยอยากได้
อย่างนี้ก็แล้วกันเมื่อขึ้นต้นว่าชาติความเกิด นะแล้วมาสรุปท้ายอุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ก็แสดงว่าไอ้เกิดนั่นก็ความเกิดของขันธ์ห้าแก่ก็แก่ของขันธ์ห้า เจ็บก็ขันธ์ห้านั่นแหละเจ็บตายขันธ์ห้านั่นแหละตายอย่างนี้มันเป็นต้น ไม่มีสัตว์บุคคลหญิงชายซึ่งเป็นผู้เกิดผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตาย เป็นอย่างนี้ เมื่อตัณหาเป็นความอยาก เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ก็คือคนอยาก เกิดอย่างนี้ใช่ไหม นะเราเกิดเพราะเราอยากเกิดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ้าว <laughs> เราเกิดเพราะเราอยากเกิดมันน่าจะถูกนะ น่าจะถูกทำไมถึงไม่ถูก นะ <laughs> ฮะ
เราไม่รู้นะคะเราไม่รู้
ฮะ
เราก็เลยอยาก
คือว่าไปแปลว่าความอยากอย่างเดียวมันเลยยุ่ง ความยินดีความพอใจความรื่นรม แม้ความอยากนั้นก็ด้วยนั่นแหละเป็นตัณหาทั้งสิ้น แต่ไปแปลอย่างเดียวว่าความอยากความอยากความอยาก ก็เป็นอันว่าใครไม่อยาก คนนั้นก็ไม่เกิดมีบางคนเข้าใจว่าความเกิดมาจาก ตัณหาซึ่งถูกนะ ถ้าไม่มีตัณหาเราก็ต้องหยุดเกิดแน่นอน เพราะฉะนั้นความเกิดต้องมาจากตัณหา มันคือยังไงคือเราอยากเกิดว่างั้น ถ้าหากว่าเราเกิดเพราะเราอยากเกิด ถ้าเราไม่อยากเกิดเราก็ไม่เกิดนะสิเพราะเกิดเพราะอยากเกิดนะ คนที่ไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายนะอยากเกิดไหมได้ อยากไปเกิดเป็นสัตว์นรกไหมล่ะ ก็เป็นอันว่าคนนั้นก็ไม่ต้องไปนรกนะสิถ้าเกิดเพราะอยากเกิด ไม่อยากเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ต้องไปเป็นสัตว์นรกสบายไม่ต้องมีศีล <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ตัณหาอยาก ยินดีพอใจไออัตภาพที่ได้นี่แหละ ยินดีในอารมณ์ทั้งหลายภายนอก รูปสวยๆเสียงเพราะๆอะไรอย่างนี้แหละ พออยาก พอมีตัณหาแล้วเราทำกรรมอะไรลงไป กรรมนั้นก็เท่ากับมีตัณหาเป็น ผู้สร้างผลร่วมกัน แม้ไม่อยากเกิด แต่ว่าถ้าหากว่าทำกรรมชั่ว ก็ต้องเกิดในอบาย อย่างนี้เป็นต้น อยากเกิดให้ตาย อยากเกิดในสวรรค์แต่ไม่ทำกุศลเห็นไหมครับ ก็ไม่อาจจะไปได้หรอก ต้องทำกุศลเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอยากหรือไม่อยาก ว่าไปเกิดในที่นั้นเพราะเราอยาก ไปเกิดในที่โน้นเพราะเราอยาก ไอ้ที่เราไม่ได้ไปสวรรค์กับเขาเพราะเราไม่อยาก ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย <laughs> ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำ กรรมนั้นสำเร็จลง สร้างผลได้เพราะอะไรเพราะว่าเรายังละตัณหาไม่ได้ ตกลงว่าไม่ใช่ไปเกิดเพราะอยากจะเกิด ไปเกิดเพราะยังมีตัณหาก็เท่านั้นเอง จะอยากหรือไม่อยากมีตัณหาก็ต้องเกิด ทีนี้จะไปเกิดในที่ไหนมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับตัณหามันขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำ ปัญหาที่9สักกังคะปัญหา พระเจ้ามิรินพระคุณเจ้านาคเสนท่านกล่าวว่าพึงถือเอาองค์สามแห่ง ท้าวสักกะ ท้าวสักกะนะเป็นจอมเทวดา กองปราสาทอยู่ ในชั้นดาวดึงส์ อย่าเข้าใจว่าท้าวสักกะมีเพียงองค์เดียวนะ ไม่งั้นก็กลายเป็นท้าวสักกะนี่เป็นอมตะยั่งยืนมาตลอด เพราะว่าจนบัดนี้ก็ยังมีท้าวสักกะ แต่ไหนแต่ไรก็มีท้าวสักกะ ขนาดว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเบื้องต้นของสังสารวัฏไม่ปรากฏ นั่นแหละท้าวสักกะมี <laughs> มีแล้ว ถ้าถึงขนาดนั้นนะก็เป็นองค์เดียวกันมาเรื่อยอย่างนี้กับท้าวสักกะนะก็ ดีไม่ดีจะอายุยืนกว่าพวกอรูปพรหมมันเป็นไปไม่ได้นะ ผลัดเปลี่ยนกันเสมอพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเราก็เคยเกิดเป็นท่านท้าวสักกะ มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไปนะบางทีก็ไม่ดีหรอก อย่าง ในชาดกเรื่อง โลมสกัสสปะฤาษี ฤาษีนี้บำเพ็ญตบะจน ไออาสนะของท่านท้าวสักกะร้อน ก็ตรวจดูความเป็นไปฤาษีองค์นี้อีกแล้วไอ้คำว่าอีกแล้วก็หมายความอาสนะเคยร้อนมาหลายหน เป็นเหตุให้ต้องลงมาให้พร ทีนี้หลายหนเข้าก็รำคาญ เห็นไหมรำคาญก็แกล้ง แกล้งยังไง ไป ทำนองเข้าฝันเหมือนกันนะ พระเจ้ากรุงพาราณสีบอกว่าจะมีเคราะห์ร้ายต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยการฆ่าม้า500ฆ่าช้าง500อะไรทำนองนี้ พระราชาพอทรงตื่นบรรทมก็ตื่นตระหนกพระทัยเหตุการณ์อย่างนี้จะจำได้แม่นว่าอะไรเป็นอะไรคืนต่อมาท่านก็ยังไม่แน่ใจคืนต่อมาท่านท้าวสักกะ ไม่เข้าฝันและคราวนี้ปรากฏตัวเห็นเลย คราวนี้เชื่อ เราก็จะทำยังไง โน่นต้องไปเชิญฤาษีมาทำพิธีว่างั้น รู้อยู่ว่าเป็นการบาปหลอกให้ฤาษีทำบาป ฤาษีก็ไม่มาหรอก ไอ้เรื่องฆ่าสัตว์อะไรไม่เอาด้วยหรอก แต่ว่า นี่ต้องใช้วิธีนี้ ลูกสาว <laughs> มีธิดา สาวแสนสวยอยู่คราวนี้ฤาษีพอเห็นหน้าปั๊บ <laughs> ไอ้ทำนองลืมบ้านเลขที่กันไปเลยนั่นแหละพอเห็นหน้าก็นะหลงไหล แต่จนกระทั่งไม่เป็นตัวของตัวเอง อันนั้นเอาไงเอากันเอาด้วย เป็นเหตุให้มีการฆ่าสัตว์สัตว์ล้มตาย อันนี้ในอรรถกถาชาดกซึ่งไม่ตรงกับอรรถกถาธรรมบท อรรถกถาธรรมบทบอกว่า พอให้อาณัติสัญญาณเขาประหารสัตว์พวกนั้นได้สัตว์กลัวมรณะภัยก็ร้อง พอร้องขึ้นมาเสร็จฤาษีก็ได้สติ สำนึกว่าเรากำลังทำกรรมที่ไม่สมควร ก็ไม่ยอมทำให้ สั่งสอน พระเจ้าพาราณสีอยู่สัก 2-3 ประโยคแล้วก็ ประมวลธรรมเหาะไปในอากาศนะ แล้วต่อจากนั้นก็ไม่กลับ ก็ไม่มาเที่ยวบิณฑบาตในพระราชนิเวศอีกเลย แต่ตอนที่มาถึงเนี่ยนะครับในลานพิธีตอนนั้นน่ะ มาช้างกำลัง ร้องระงมกันอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่พอเขาเงื้อศาสตราจะประหารมัน ช้าง ม้าเป็นต้น กลัวไอ้มรณะภัยไม่ใช่ร้องอย่างเดียวมูดคูดไหลเลอะเทอะฤาษีเห็นเข้าเกิดสลดสังเวช ได้สตินะเลยงดเว้น อันนี้ไม่ตรงกับที่ในอรรถกถาธรรมบทว่าไว้ ในอรรถกถาธรรมบทว่าลงมือฆ่า อันนี้เป็นบทบาทของท่านท้าวสักกะ เพราะฉะนั้นท่านท้าวสักกะไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีมาตลอด ไม่ดีก็มี แต่ท่านท้าวสักกะ ที่กำลังกล่าวถึงนี้คือท่านท้าวสักกะองค์ปัจจุบัน
จุดประสงค์อะไรครับท่านอาจารย์ทำไมถึงท้าวสักกะท่านถึงทำอย่างนั้น
ทำไมนะ
ที่ท่านทำให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจุดประสงค์อะไร
ก็เกลียดฤาษีไง รอให้ฤาษีทำบาปและฤาษีจะได้ไปลงนรกเสีย กวนจริงๆเลยเพราะว่าจะ ให้เราจะพักผ่อน ทอดพระเนตรดูนางฟงนางฟ้าเขารำเขาอะไรกันเนี่ย ติดกาม <laughs> ก็มี กลับต้องมาทำธุระมาให้พรฤาษีจะขอพรอะไรอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีหน้าที่ให้พรไป แม้ตัวเองอยู่ไม่เป็นสุข พระคุณเจ้านาคเสนท่านกล่าวว่าพึงถือเอาองค์สามแห่งท่านท้าวสักกะ องค์สามที่พึงถือเอานั้นเป็นไฉนพระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าท้าวสักกะ เป็นผู้เปี่ยมเสมอด้วยสุขโดยส่วนเดียว ฉันใดขอถวายพระพรพระโยคาวจรก็พึงเป็นผู้เต็มเปี่ยม ด้วยวิเวกสุขโดยส่วนเดียวฉันนั้นเหมือนกัน นี่คือองค์ที่หนึ่งแห่งท้าวสักกะที่พึงถือเอา ท่านท้าวสักกะเปี่ยมเสมอด้วยสุขคือว่ามีแต่ความสุข แต่สุขนั้นไม่ใช่วิเวกสุขเป็นกามสุขรูปสวยๆเสียงเพราะๆเป็นต้น พูดง่ายๆว่าจะทำอะไรนะครับก็มีแต่ ลืมตาไปก็มีแต่เห็นภาพสวยๆงามๆนะไม่เอามืออุดหูไว้ก็เป็นอันว่าจะต้องได้ยินแต่เสียงมโหรีขับกล่อม อะไรอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่ามีสุขกันตลอดเวลา อย่างเรานะ สมมติว่าเกี่ยวกับเพลงถ้าฟังซ้ำฟังซากไอ้เพลงเดียวกันนะผมเอียนตายเลยนะผมว่าเอียนตาย ทีนี้เป็นเทวดาคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ คงจะมีเปลี่ยนกันไปเรื่อย เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่อย่างนี้ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมคือพวกคนธรรพ์ พวกคนธรรพ์นี่ มีความสามารถในอันที่จะขับจะกล่อมนะพวกมโหรี บรรเลงอะไรพวกนี้ ตกลงว่าคนธรรพ์นี่เองนะครับเป็นนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยมนะแต่งได้ทุกวี่ทุกวันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างนี้นะครับ ดีไม่ดีตัวเองแต่งไว้ต้องมาฟังทีหลังไม่รู้หรอกว่านี่เป็นเพลงตัวแต่งไว้ <laughs> เป็นความที่เยอะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอารมณ์ชีวิตมีแต่สุข เสวยแต่ความสุขเปี่ยมด้วยความสุข ฉันใด พระโยคาวาจรก็ต้องเป็นฉันนั้นเหมือนกัน คือว่าเป็นผู้เปี่ยมด้วยวิเวกสุข นั่นก็คือว่าถ้าหากว่าพระโยคาวาจรผู้นั้นนะครับ เป็นผู้บรรลุมรรคผลแล้วก็เปี่ยม ด้วยสุขคือวิเวกสุข วิเวกสุข วิเวก เป็นชื่อของพระนิพพานก็ได้ พระนิพพานเรียกว่าวิเวก คืออุปธิวิเวก กายวิเวกจิตวิเวกและก็อุปธิวิเวกวิเวกสามอย่างไง พระนิพพานนะสงัดจากอุปธิ ขันธ์อันเป็นที่ทุกข์เข้าไปตั้งอยู่ เขาเรียกว่าอุปธิ สงัดจากขันธ์อันเป็นที่ทุกข์เข้าไปตั้งอยู่ก็เลยเรียกว่าอุปธิวิเวกไป อันนี้สำหรับท่านที่บรรลุมรรคผลแล้ว พอบรรลุมรรคผลแล้วในเวลาที่ท่านเสวยสุข โดยการเข้าสมาบัติ ขึ้นชื่อว่าเข้าสมาบัติคือพระสมาบัติอารมณ์เป็นพระนิพพานอย่างเดียว เสวยสุขในอารมณ์นั้น เช่นเดียวกับที่เราเสวยกามสุข ในเวลาที่ลืมตาดูและมีความสุข อะไรสร้างความสุขไอ้รูปสวยๆอันนี้ก็เหมือนกันเวลาท่านเข้าพระสมาบัติก็ต้องมีอารมณ์ของพระสมาบัติที่ท่านจดจ่ออยู่คือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นวิเวกสุข หรือถ้าหากว่ายังไม่บรรลุยังปฏิบัติอยู่ก็สงเคราะห์ได้ กายวิเวกจิตวิเวกเท่าที่ท่านประสบในเวลาปฏิบัตินั่นแหละ อย่างกายวิเวกนั่นนะเป็นสุขนะที่จริงอ่ะ ได้นั่งคนเดียวได้ยืนคนเดียวได้เดินคนเดียวได้นอนคนเดียว เที่ยวบิณฑบาตแต่เพียงผู้เดียวกลับมาแล้วฉันอยู่แต่คนเดียวอย่างนี้ มันยังสุขให้เกิดได้ ถ้าจะเกิดความยินดี ในสุขอย่างนี้เป็นสุขที่ไม่เจือโดยอามิส ไม่เจือด้วยกามคุณ เพราะไม่เกี่ยวกับว่าจะได้ต้องได้เห็นรูปสวยๆเสียงเพราะๆเป็นต้น เป็นสุขที่สัตว์โดยทั่วไปผู้ติดกามไม่ปรารถนาหรอก วิเวกสุขอย่างนี้เพราะฉะนั้น คนไปเข้ากรรมฐานสัก6 วัน 7 วัน อึดอัด ไม่เอาด้วยหรอกไอ้วิเวกสุขแบบนี้ <laughs> อยู่คนเดียวนั่งคนเดียวเดินคนเดียวอะไร มันกลายเป็นทุกข์สำหรับผู้นั้นไปนะ <laughs> ผมว่าไม่ชินนะครับ ทนวิเวกไม่ได้ ท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ไอ้ 2-3 วันอาจจะได้นะโอ้ดีจริงเราได้อยู่คนเดียว ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใครแต่พอหลายวันเข้ามันชัก เหงาชักว้าเหวชักอยากดูโทรทัศน์สัก ไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโทรทัศน์อยากพูดคุย แน่ มาอยู่ถึง 7-8 วันไม่ได้พูดคุยกับคนเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะไม่รู้จะยังไงนะ แต่ว่าบางท่านพอเห็นประโยชน์ของ การอยู่วิเวก ท่านกลับยินดีเป็นอย่างนี้ บางท่านเพราะเหตุว่าพอได้ความยินดีเข้าก็ไม่มีโยนิโสมนสิการ ในสุขนั้น กลายเป็นคนติดสุขเลยเถิดไปซะอีกข้างนึง รู้ได้ยังไงเราเป็นคนติดสุขในวิเวก
หงุดหงิดพอออกมาจากกรรมฐานแล้วมันหงุดหงิดกว่าเดิม
เก่งไง ไม่ต้องออกหนักนะบางที มีคนมาส่งเสียงหรือว่ามาพลุกพล่าน ใกล้ๆสถานที่อยู่ของเราเราอึดอัดไม่พอใจ อยากจะให้เขาไปแค่พ้นๆ เขาเรียกว่าติดวิเวก ฉันใดฉันนั้นนี่คือองค์ที่หนึ่งท่านท้าวสักกะที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งท้าวสักกะ ทรงประคับประคองดูแลพวกเทวดาทั้งหลาย เพราะเหตุที่ทรงเป็นหัวหน้าเขา ทรงยังให้เกิดความบันเทิงฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็พึงประคับประคองจิตอันท้อถอยเกียจคร้านในกุศลธรรมทั้งหลาย พึงทำให้เกิดความบันเทิงพึงกระตุ้น พึงสืบต่อพึงพยายามฉันนั้นเหมือนกัน นี่คือองค์ที่สองแห่งท่านท้าวสักกะที่พึงถือเอา ท้าวสักกะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะเหตุว่าเป็นจอมเทวดาเป็นหัวหน้าเทวดา ก็เป็นอันว่ามีหน้าที่ประคับประคองดูแลสุขทุกข์ของพวกเทวดาทั้งหลายผู้อยู่ใต้การปกครอง ทรงยังให้เกิดความบันเทิงคือหมายความว่ายัง บรรดาเทวดาเหล่านั้นให้เกิดความสุข ข้อนี้ฉันใด พระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียร ก็พึงประคับประคอง เทวดาคือจิต จิตประเภทไหนคือจิตที่เกิดท้อถอยเกียจคร้าน ในกุศลธรรมทั้งหลายนั้นนะฮะ ทำให้จิตนั้นมีกำลังเกิดความบันเทิงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้น การประคับประคองนี่เป็นชื่อของอะไร ทราบไหม เวลาจิตของเราท้อถอยไม่เอาด้วย ความเพียรถูกแล้ว ก็คือความเพียรนั่นเอง เพราะฉะนั้นความเพียรมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปักคาหะ แปลว่าประคองหรือยก เวลาเราบำเพ็ญกุศลนะ โดยเฉพาะที่เป็นอธิกุศลคือการเจริญสมถะหรือวิปัสสนา ซึ่งเป็นเรื่องฝืนกระแสกิเลสเป็นอย่างยิ่ง โอกาสที่จิตจะท้อถอย จากการงานของกุศลนั้นมีได้โดยง่าย เพราะเราติดนิสัยเคยชินกับการปล่อยจิต ไหลไปตามรสของอารมณ์ ไปตามรูปสวยๆเสียงเพราะๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น คือมาเบรกมายั้งเขาไว้ให้ไปอย่างนั้นให้อยู่กับกรรมฐานเฉย อย่าแต่อย่างเดียว ย่อมเกิดความท้อถอยได้ในการต่อมา เป็นอย่างนี้นะครับกล่าวนี้ ก็เป็นอันว่าเลิกล้มความเพียรหรือว่าไม่ค่อยจะปรารภความเพียรขึ้นมาเสียแล้ว ทำอย่างไรจะให้เกิดความเพียรประคับประคองจิตนั้น ให้ดำเนินไปในวิถีของกรรมฐานได้อีก ก็ต้องมีวิธีการ ในที่นี้ท่านเรียกว่าทำให้บันเทิงหรือว่ากระตุ้น นั่นก็คือพิจารณาสังเวควัตถุ8อย่าง สังเวค วัตถุแปลว่าที่ตั้งอาศัยแห่งควา